มักฮะพี่น้องมักฮะหน่อย เดินมากินกับสาวนงเด้อทุกคน อืม รสชาติบ่ขมเด้อพี่น้อง รสชาติสิบ่ขมเนาะ แต่ก็บ่แซ่บ <laughs> บ่ขมบ่หวานแต่ก็บ่แซ่บ อันนี้เป็นการกินครั้งแรกของสาวนงเนาะ กินมังหาครั้งแรกเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นการท้าทายอีกอย่างหนึ่งเนาะ บ่เคยกินเนาะ อันนี้คือการลองกินเบิ่งเนาะ ลองลองเบิ่งว่าเออรสชาติสิเป็นจังได ก็คิดว่าเออมันเป็นการท้าทายอย่างเนาะ เพราะว่าเราบ่เคยกิน เราคิดว่ามันขม แล้วก็ มันก็แบบ เป็นสิ่งที่แบบว่า ทุกคนบ่ค่อยกินเนาะ บ่ค่อยมัก ถามว่าบ่มักอีหลีสิกินบ่ได้เนาะบักหานี่ เขาสิว่ามันขมจังซั่นซี้เนาะ สนุกเห็นอัน แม่เนาะ แม่อยู่บ้านเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราต้องแบบเราอยากกินแต่ของขมๆเพื่อสิได้ซอยดกลดน้ำตาลอีหยังพวกนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเบาหวานเนาะ สนุกซื้อมาให้เราแหละก็เลยคิดในใจว่าเออมันเป็น อีหยังที่ว่าทุกคนบ่มักอยู่แล้วแม่นบ่ รวมทั้งสนุกนำแต่ว่าอันนี้คือการลองครั้งแรกเนาะ สนุกว่ามันท้าทายดี สนุกก็เลยมาลองกินท้ายคลิปให้พี่น้องเนาะ มาลองกันพี่น้อง กินน้ำกันเบิ่ง อืม มานี่แกไม่นาย <laughs> นายแก ไผบ่มากับบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง สนุกก็ถามว่ามักบ่ก็บ่มัก แต่ว่ากินได้บ่กินได้ฟื้นบ่บ่ฟื้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าคืออยากกินอยากลองเนาะ คิดว่ามันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งหั้นนะ ว่าสิเฮ็ดไหลบ่หั้นนะ ก็เลยมาลองกินเบิ่งเนาะ ลองถ่ายคลิปกินให้พี่สู่พี่สู่น้องเบิ่งหั้นนะ อืม มันสิแบบว่า ธรรมดาทั่วไปพี่น้อง เสียอย่างหนึ่งที่ว่ามันมันแย่แห้งที่สุด มันมิ้นคิ้วแล้วพี่น้อง มันสิมิ้นคิ้วเนาะ มันสิเฮ็ดให้บ่แซ่บเนาะ มิ้นคิ้วถามว่าขมบ่บ่ขม สำหรับสนุกเนาะ หรือว่าสนุกมากินขมอยู่แล้วบ่ อืม อืม บ่ขมแต่ว่า ขมนิดๆ แทบสิว่าเอิ้นเอิ้นสำหรับคนที่มากินขมเอิ้นว่าบ่ขมเลยเนาะ สำหรับผู้ที่ว่าบ่มักก็สิว่าขมแน่ แต่สำหรับหนุ่มว่าบ่ขมแต่ว่ามันมีอย่างเดียว คือมันเหม็นคิ้วเลยพี่น้อง อืม เบิ่ง อืม อืม ฮะ
ของเมื่อวานนี่ก็
นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไผที่ว่าเขาเจ้าอันมากินเนาะเขาสิกินแบบว่า กับตำอันกับพวกลาบ ลาบเนื้อก้อยซีนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ กินกับทั่วๆไปเนาะหรือว่าอ๋อแกงหยังสิก็กินได้ เฮ็ดได้หลายอย่างบางห่านี่ ลวกกินกับป่นหยังก็ได้อันนี้ฉันลองลองมากินสดๆเบิ่ง บ่ขมแต่ว่ามิ้นขิวแห้งพี่น้อง อืม บ่ขมแต่ว่ามิ้นขิว ถามมามักบ่บ่มักถามมากินได้บ่กินได้พี่น้อง เพราะว่าตั้งใจสิกินเนาะ อยากลองอยากลองกินคือว่าหั่นล่ะ บ่ฮู้ว่าเอออยากรู้ว่ารสชาติมันสิเป็นแนวไรเฮามากินกับน้ำพริกเกลือเนาะ นี่ก็ ลองเอามากินจำแจ่วแบบ ยั่วๆกันพี่น้อง <laughs> ไผที่ว่ากลืนบ่ลงก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> อืม มันเหม็นคิ้วแฮงพี่น้อง มันเหม็นคิ้วหลายแต่ว่ามันบ่ขม ส่วนใหญ่อยู่บ้าน อยู่บ้านแม่เราสิมัก ลวกกินกับป่นหยังสินะ เพราะว่ามันแบบว่า มันจังบ่เหม็นขิวลวกหั่นแต่ว่ามันขมบ่หั่นผู้บ่มักก็ว่าขมแหละพี่น้องขมนิดๆแต่ผู้มักนี่สิว่าบ่ขมเลย สนุกมักบ่สนุกก็บ่มักแต่ว่าสนุกสิเป็นคนมักกินขมอยู่แล้ว แต่สำหรับมักหาดิบนี่ก็บ่มักเพราะว่ามันเหม็นขิวเนาะแต่ว่าอันนี้มาลองกินกันเบิ่ง ก็สิประมาณนี้พี่น้องพอกินอยู่แซ่บอยู่เด้อ อืม หาหมากอ่อนๆพี่น้อง หมากไงมันแก่ ในมันแข็งบ่แซ่บ เบิดล่ะมันจะหมากแก่แล้วล่ะ อืม แก่แห้งพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเพราะว่า มันแก่แห้งเนาะมันบ่แซ่บแล้วก็อันนี้คือการลองกินครั้งแรกเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิแบบ ว่าเอออยากรู้ว่ารสชาติเป็นจังไดมันก็ บ่ขม บ่แซ่บ แต่พอกินไหลพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับกินครั้งแรกของสนุกเนาะสนุกก็ว่าโอเคอยู่ ถามว่าใครอยากลองก็ลองกินเด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ